ทางเข้าหลวงพระบางนะคะ หลวง วัดหลวงพระธาตุวัดพระธาตุหลวงพระบาง ทางเข้าพระธาตุหลวงพระบางสวยงามค่ะ ค่ะ อันนี้สถานที่ข้างนอกนะคะ มีขายของ มีขายของ มีขาย อืม อันนี้สถานที่จอดรถ อันนี้ตรงประตูทางเข้าใช่ไหมพี่จอย อันนี้เราไปตรงประตูทางเข้านะคะ ไม่ปล่อยนกด้วยนะ ไม่ได้ปล่อยนกนะ เดินเข้าไปแล้วนะคะ พระธาตุ พระธาตุหลวงพระบาง สวยอารามงามตา มันเหมือนวัดพระแก้วไหม อ๋อต้องเดินเราไปบูชาดอกไม้ที่ไหนพี่จอย
อ๋อ
อะไรนะคะ อ๋อ คนเท่าไหร่คะ
คนละสามหมื่นกีบ
อืม ถ้าเงินไทยล่ะซื้อตั๋วเข้ากันนะคะ คนละห้าสิบบาทสามหมื่นกีบ สามหมื่นกีบห้าสิบบาท ค่ะ สามหมื่นกีบห้าสิบบาท ถ้ามีดอกบัวอย่างเงี้ย งั้นแม่ดูเอาดอกไม้นะคะ บูชาดอกไม้ ธูปเทียน
ก็เดินดู
อืม เราบูชาดอกไม้แล้วนะคะ
วัดไทย
อืม
อ๋อมีเงินดอลลาร์ด้วย <laughs> ถ้ามีเงินดอลลาร์เดี๋ยวจะฝากดอลลาร์ไว้ที่นี่ หยอดตู้บริจาคดู โอ้ย
อ๋ออ๋อ เราขึ้นไปขอพรข้างบนก่อนนะคะ ขึ้นไปขอพรข้างบน พี่จอยถอดรองเท้าแล้ว ขอพรข้างบนก่อนนะคะ ตอนนี้เรา <coughs> บูชาดอกไม้แล้ว เราก็เดินอ้อมสามรอบนะคะ สามรอบพระธาตุ สามรอบแล้วเราค่อยมาบูชา ใช่ไหมพี่จอย พี่จอย เอ้าทำไมไม่เห็นเจ้ากับค่อยอ่ะ โอเคไปเลยนะคะ เดินอ้อมสามรอบก่อนนะคะดูสามรอบก่อน พวกเราได้สองรอบแล้วนะคะ ใกล้จะถึงสองรอบแล้วนะคะ อีกรอบสุดท้าย สองรอบนี่ก็ไกลสามรอบก็ไกลเหมือนกันนะคะ รอบเกือบรอบที่สองแล้วค่ะ
หิวแล้ว
หืม
หิว
หิว
แล้ว
มันก็ไปสั่งน้ำเขาละอย่างอ่ะมันเป็นตาแซ่บอยู่
จะเสร็จแล้ว
สองรอบที่สองแล้วนะคะ นี่อยู่จอยอยู่นี่ค่ะ เจ๊ให้ไหมพี่จอย <laughs> สองรอบค่ะ สองรอบแล้วค่ะเหลือหนึ่งรอบสุดท้าย เราก็ถึงจุดมุ่งหมายปลายทาง รอบสุดท้ายแล้วนะคะ รอบสุดท้ายแล้วค่ะ ตรงนี้บอกของเราหรือว่าอีก
บนอีกเราไม่อีกเหรอ
มอสรอบสุดท้ายแล้วเนี่ย
เราไปถ่ายให้หน่อย ก็ขึ้นไป
อืม ของเราจุดนี้เหรอหรือจุดต่อไป
จุดนี้จุดนี้เขาก็ซื้อตั๋วจุดนี้ อ๋อไม่ใช่จุดต่อไปถ้าซื้อตั๋วมันซื้อตั๋วจำต้องซื้อตั๋ว
โมแมนจุดต่อไป ถ้าคนเยอะนี่จะเปิดเข้าหมดเลยนี่เนี่ย
อืม
เปิดให้เข้าเปิดเลย
ดีนะคนเยอะดีจุด
ที่จริงนี่ตรงนี้มันมีที่จุดเทียนหมดดีนะพี่จอยเนาะแม่นบ่
อืมมีที่จุดเทียนด้วย ถ้าช่วงเทศกาลนะแต่อันนี้มันเป็นช่วงเทศกาล
ใช่เออใช่ใช่
เนี่ยอยู่เนี่ยไปแบบนี้ทุกที่
เนื้อเหงื่อหยดอยู่ตรงไหน แค่เนี้ยมาห่อนบันไดมันยางมันก็เลยรู้สึกว่า อืม
เขาเก็บแล้วนะคะมันก็เลยเก็บที่ตรงนี้
อืมร่วงหมดเลยอ่ะ โอเคเรามาถึงรอบสุดท้ายแล้วนะพี่จอยอะ รอบสุดท้ายนะคะเราขึ้นไปทำอะไรนะบอกหน่อย
ไปถวายดอกไม้
เราไปบูชาถวายดอกไม้ข้างบนกันนะคะ นะข้างบนนู่นค่ะ ดูนะคะเราไปข้างบนโน้น อ่ะพี่จอยยืนสวยๆหน่อยดิ โอเคเราขึ้นถวายดอกไม้กันก่อนนะคะ ไม้ตรงนี้นะคะถวายเราขอพรตรงนี้ค่ะ ค่ะ เราก็มาทำบุญแล้วก็เดินอ้อมสามรอบ พระพระธาตุหลวงพระบางเสร็จแล้วนะคะ เราก็ happy ending เนาะจุดนี้ happy ending จุดนี้
บาทเงินดอลลาร์
แล้วเราไปเจอกันจุดต่อไปนะคะ
บาทเงิน
จุดที่สามเนาะพี่จอย
จุดที่สาม
โอเค bye bye พี่จอย bye everyone.